สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชื่นชอบของเก่าและของวินเทจนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูของเก่าของวินเทจบางชิ้นอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ตามผมมาเลยครับ ชิ้นแรกคือโทรศัพท์หยอดเหรียญนะครับ ชิ้นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีครับ เพื่อนๆคนไหนทันกันบ้างครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์หยอดเหรียญนะครับ ชิ้นนี้คือโทรศัพท์ที่ใช้มือหมุนนะครับ หมุนตรงมีรูให้หมุนนะครับ ตามหมายเลขที่เราจะโทรนะครับ ชิ้นนี้คือวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นั่นเองสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิทยุจากต่างประเทศ ชิ้นนี้คือต้นแบบของ อาเครื่องเล่นเทปในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเทปรีนครับ เทปรีนจะมีเป็นกลมๆอย่างนี้สองอันนะครับ ไว้มีบรรจุเนื้อเทปไว้ด้านในนะครับ ตัวนี้คือเทปรีนครับ ชิ้นนี้เป็นของใช้หน้าตาแปลกๆครับ ตัวนี้คือถังดับเพลิงนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กันในพวกเรือ อ่าเดินสมุทรพวกเรือดำน้ำนะครับ หน้าตาครับ หน้าตาก็จะแปลกๆอย่างนี้ครับ นี่คือถังดับเพลิงนะครับ ชิ้นนี้คือตาชั่งโรมันนะครับ แบบเข็ม ตาชั่งโรมันแบบเข็มนะครับ มีหน้าปัดเป็นทองเหลือง ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็ใช้ชั่งสิ่งของโดยทั่วไปนะครับ ตัวนี้ รับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลครับ
ชิ้นนี้คือพิมพ์ดีดครับ อายุน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีนะครับ อันนี้พิมพ์อิงแลนด์ครับตัวนี้ครับ เก่ามากครับ เป็นเหล็กทั้งหมด
ชิ้นนี้คือของเล่นครับ เรียกว่า Viewmaster Viewmaster นะครับ สมัยนั้นนี่เป็นที่นิยมของเด็กๆมากนะครับ เนื่องจากมันสามารถดูหนังได้ คือจะมีแผ่นฟิล์มมาอย่างนี้กลมๆอย่างนี้ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องอย่างนี้ แล้วก็กดกดข้างๆ เปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆนะครับ ดูเรียกว่า Viewmaster ครับ สองชิ้นนี้คือของเล่นไขลานสมัยก่อนนะครับ จากไขลานด้านล่างนะครับ หมุนลานด้านล่าง หมุนลานด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงดนตรีนะครับ ของเล่นไขลานครับ ยุคเก่า ชิ้นนี้คือที่สูบน้ำมันเพื่อแบ่งขายนะครับ ในร้านของชำสมัยก่อนจะมีตัวนี้อยู่ ใช้สำหรับดูดน้ำมันขึ้นมาใส่ขวดและแบ่งขายให้กับลูกค้าครับ ก็คลิปนี้คงจะมีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อท่านบ้างไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ